กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่แปดมีนาครั้งที่หกสิบสี่ตอนที่สอง บทที่แปด ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมสุตังเอกังสัมมยังวัตตาปยังวิหารติทิปเนภิกขเวตังโขภควาปัญจวิชิภิกเขเอมันติเต เทวเมภิกขเวตาปัปปะชิตเตเนนะเตวิตปายโยจยังกาเมสุกามะสุขตนิโกโกนิโกอัมโมโป ทุจานิโกอรณิโย อนัตตสันติโตโตยังอันตริกาลมาฐานุโยโคทุโขอะนาทิโยอัตตา อนัตถสติโตเอเต เตภิกขเวอุโภอันเตอนุปะคัมมะมัชฌิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขกนิยานิยายะกนิอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ กัตมาจะสาภิกข เวมัชฌิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขกนิยานะกนิยาปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเม อายะเมวะอริโยอัฏฐิโกมะโขเส ยะทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายามโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขกนิยานะกนิยาสัมมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชาราปิทุกขมาราจัมปิทุกขโสกปาริเทวะ ทุกขโทมานัสสุปายสาปิทุกขาอปิเยหิสัพโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยัมปิจนะ ละภาติตัปปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานคถาทุกขาอิทังโขฐานะภิกขเวทุกขสมุทัยโยริสจังยายังตัณหาโภโนภวะ วิ วิกานติกาสหสตาตตตตาปนตินีเสยทิทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจโย สัจจาเทวาสนายังเทอาเสสาวิระขะนิกโคจาโคปนติโคโมติกนโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรโทคเมนีปฏิปทา อริยสัจ อายะเมวะเอนะสตะโกมะโคเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจติเมภิกขเวบุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโก ทัพพิตังโขทัพพิ ทุกขัง อริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตถิญาณังทัตถิปัญญาทัตถิวิชาทัตถิอาโลโกทัตถิตังโข ปานิทังทุกขาริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพิญาณังทัพพิ วิชาทัพพิอาโลโกทัตถิอิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโข ปานิทังทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจันปาสันติเตมิกเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิตังโขปานิทังทุกขาสมุทัยโย อริยสัจจังปายินันติเมภิกขเวปุเพอนัน อนันตุเสสุ เนสุจักขุงทัพพิญาณังทัพพิปัญญาทัพพิวิชาทัพพิอาโลโกทัพพิอิทังทุกขานิโรธคมิอริยสัจเตภิกขเวปุเพอันเตสุเมภิกขเวอุณสุตุทานังตติปัญญาอุตติวิชาอุตติอโก อุทปติอโขปนิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังอนันติกเตภิกขเว ปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุงทัตติญาณังทัตติปัญญาทัตติวิชาทัตติอาโลโกทัตติตังโข ปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุง ทัพพิญาณังทัตติปัญญาทัตติวิชาทัตติอาโลโกทัตติอิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุธัมเมสุจักขุงทัพพิญาณังทัตติปัญญาทัตติวิชาทัตติอาโลโกทัตติตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนันตุ โต ญาณังทัพพิปัญญาทัตติวิชาทัตติอาโลโกทัตติตังโขปานิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจติเมภิกขเวปุเพอนันตุเตสุจักขุงทัพพิญาณังทัตติปัญญาทัตติวิชาทัตติอาโลโกทัตติยากิวะ เอมิขเวเมสุตเตสุอริยสเตสุเอตันติปริวัตตตวะกยังยาถูนังญาณทัสนังนาสวิสตังอัต โหติตวะตหังภิกขเวสมิเกโลเกสมเกโลทันตทัสนานิยาปชายะเทสริยาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิสัมพุทโธปัจจยสิงยโตจโมเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเตติปริตตังสัพพยังนะถาพุตังญาณทัสนังสวิสตังอโหสิอัฏฐังภิกขเว ทัสเตโลเกธรรมเกนะปรินามัจยายามิเสนังสเวเตวิสานุตังสัมมุตังโพธิตังสัมพุทโธปจาสิงญาตาปะทะเวทัสตังวามิอุป อุปมาเมวิมุตติจะมัตติตาติอติตาติปุนันภะโห ติอิทวะโวจะภควตาตมาภวิโกวันโตอภิสติตังอภิยตุวิปันติจะวนะเวยากาลติปัฏฐมเน อายสโมมัตโตโกทัญญันสะ วิริยังวิรชังวิรมะระลังธรรมกุงอัตปฏิปฏิติธรรมตยังอัตปฏิติโลกติภวติเตภควตาภควันตังเก ธรรมะจักเกกุมมาเทวะตถาตนาเวสุงเอวะภควตานาเยตมเนภิกขเวอนุตตรังธรรมจักกังวัติตังอภวัติยังธรรมะ เนนะวาภัมมุนาเนเทวนาธรรมเทวะเพเกเนโรวันติกุมภานังเทวตาสัตตวาจมาราชิกาเทวาตถามานาวิสุงทัตมาราชิกาเทวทัตวา เทวติสาเทวสันนาเวสุงเทวสาสันเทวตังสัตตวายามาเทวสัตวาเวสุงยามาเทวสัตวา ตุติติกาเทวสันนาเวสุงเทตานังเทวตังสัตวานิมารติเทวาสัตนุนาเวสุงนิมารติเทวาสัตวาบานิตติตตเทวาสัตนุวาเวสุงบารามิสัตตาตังเทวสัตวาปมายิกาเทวาสัตนุนาเบสุงเอตัมภวตาปนาติยังอิตปะกเนวิกเยนุตลังนมัจกังวติตังอติยตเนวนาเทวนา วามาเลนะวาปมุนาวาเกนะจีวาโลมติอิติหาตนิเตตเกเตนะตุนาเตชะ อาวะพมกาสโตปัจจติ อะตะทัสสะมติโลกทุตตสัมปอิสัมกัมปิสัมภเวทิอปนานุโลลาโอภาโสโลเกปัสสุเหอธิมตเวเทวะเทวนังอัตโขนภวาอุตนังอุเทนิสิอัญญาสิวัตโพโกตัญโยกัญญสิตาโกปัญโยติอิหังเวสโมโกตัญญันสะอัญญโกตัญญโยเตวะมานังอโหสีติ